สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำกระทงจาก ดอกของต้นธรรมรักษานะคะ หรือว่าเฮลิโคเนียนะคะ บางที่ก็จะเรียกก้ามกุ้งมั่งก้ามกั้งมั่งแล้วแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นนะคะ ค่ะ อันนี้เราปลูกไว้ในบ้านเขากำลังออกดอกสวยงามเลยค่ะทุกคน เราก็เลยตัดมาทำกระทงกันนะคะ ทำได้ไม่ยากนะคะ แล้วก็สีสันสดใสสวยงามมากเลยค่ะ ดอกไม้เหล่านี้ก็คือดอกไม้ที่ปลูกไว้ในบ้านนะคะ นะคะ ก็จะมีทั้งอัญชันลำเพยโป๊ยเซียนธรรมรักษานะคะ ส่วนต้นกล้วยนี้ก็ตัดเอาในบ้านเรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวค่ะ ทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปลงมือทำเลยค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 na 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 na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, okay, okay. Alright, alright, okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, Alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 na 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 na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, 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 okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.
เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบกระทงของเรานะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนการประกอบเราจะไม่ตั้งตรงนะคะ เราจะปักเอียงๆเล็กน้อยค่ะ ประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ เพื่อที่จะโชว์ด้านข้างแล้วก็นี่ค่ะ โชว์ตรงข้างในด้วยนะคะ ก็ปักเอียงๆนะคะ ใช้ตะปูเข็มของเราปักลงไปได้เลยค่ะ ก็ปักให้ติดเลยนะคะ อาจจะใช้ตะปูเข็มสองชิ้นนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆปักไล่ไปนะคะ ปักเอียงๆนะคะ เอียง สี่สิบห้า องศา ก็จะได้โชว์ทั้งด้านด้านบนนะคะ แล้วก็โชว์ด้านข้างค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปักกันให้เสร็จเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาปักล้อมให้เสร็จ นี่ค่ะ ถ้าอันไหนยาวเราก็เล็มออกได้นะคะ ค่ะ อันไหนที่มัน ยาวมากๆแล้วก็เล็มช่วงปลาย แต่งตกแต่งช่วงปลายเนี่ยค่ะ ก็ปักลงไป ค่ะ เดี๋ยวมาปักให้เสร็จเลยค่ะ เราก็ปักล้อมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งด้านในกันนะคะ เดี๋ยวเราจะปักธูปกับเทียนนะคะ อันนี้เราเอาใบตองพันแล้วก็มัดใส่กับธูปเลยนะคะ ก็มีดอกไม้ ประดับใส่ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราปักลงไปตรงกลางเลยนะคะ จะสะดวกค่ะวิธีนี้ก็คือใช้ใบตอง พันธูปกับเทียนแล้วก็มีดอกไม้นะคะ ประดับค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะหาดอกไม้มาแต่งด้านในกันค่ะทุกคน เรามีดอกไม้อะไรเราก็เอาประดับตกแต่งใส่กันนะคะ ค่ะ เพื่อนๆจะมี กล้วยไม้สวยๆค่ะ หรือว่าดอกไม้ที่เราปลูกไว้ในบ้านนะคะ จะเป็นสีแดง สีชมพู สีเหลือง สีขาว ก็อันนี้มีทั้งอัญชันนะคะ ปลูกเต็มบ้านเลยค่ะทุกคน สีเขาก็สวยด้วยแล้วก็ ถือโอกาสมาตกแต่งกระทงของเรานะคะ นี่มีโป๊ยเซียน มีลำเพย นะคะ เพิ่มสีสัน สวยงามค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะคะ สำหรับกระทงธรรมรักษา นะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆก็ ลองเอาไปทำกันดูค่ะ ทุกคนทำได้ไม่ยากค่ะ ใครมีต้นธรรมรักษาสวยๆ อยู่ที่บ้านก็ลองเอามาทำดูนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้ำริน Channel ด้วยนะคะ ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันลอยกระทงนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ